อันยงสวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนหนูไม่รอดแล้วค่ะ นี่ วันนี้มาไลฟ์หลักขอโทษทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ หายไวๆ แล้วก็ไว้เจอกันงานหน้านะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไป pop-up แล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปโรดโชว์โคราชแล้วด้วย ขอโทษนะคะ คือวันนี้หนูจะเล่าความฮาให้ฟังก็คือหนูซ้อมใช่ไหมคะทุกคน หนูซ้อมโรดโชว์แล้วทีเนี้ยหนูไอ แล้วทีเนี้ยพี่ฟอร์คุณครูก็แซวหนูว่าแบบไอเป็นโควิดเปล่าเนี่ยแบบแซวเล่นเป็นไงแล้วทุกคนเป็นจริงเลย คือตอนแรกอะหนูอะก็แบบมีอาการเจ็บคอใช่ไหมแต่ว่าหนูอะไม่ได้คิดอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเคยเป็นแบบนี้แบบ <coughs> อารมณ์แบบแบบอาจจะตะโกนเยอะแบบทำงานแบบบูธหรือแบบอะไรอย่างงี้อาจจะใช้เสียงเยอะแล้วแบบเจ็บคออะไรเงี้ยแบบใช้เสียงเยอะ เพราะว่าแบบงานแฟนมีตอะไรเงี้ยก็ติดกัน2วันแล้วมันก็แบบใช้เสียงเยอะค่ะ ใช่แล้วหนูก็เลยแบบว่าคิดว่าอาจจะเพราะเราแบบว่าใช้เสียงเยอะอาจจะไม่เป็นหรอกโควิด ใช่แล้วแบบพอวันนี้มันก็เพิ่งมีอาการวันนี้แบบเจ็บคอเจ็บคอหนูก็ไปมออะไรปกติใช่ไหมก็คิดว่าแบบเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนมิ้วโทรมาหาหนูว่าแบบพี่นี่รู้ยังว่าพี่ปิงอะติดโควิด ใช่พี่ปิงติดโควิดพี่นี่รีบลงไปตรวจ ATK เลยนะ ATK เลยนะอะไรเงี้ยใช่ไหมหนูก็แบบโอเคโอเคมิ้วเดี๋ยวรีบลงไปตรวจแต่ว่าหนูก็แบบรู้สึกแบบเพลียๆวันเนี้ยแต่แบบคิดว่าแบบคงจะเป็นแบบทำตื่นเช้าไปเรียนอะไรเงี้ยแหละปกติใช่หนูก็ลงไปตรวจแล้วตอนแรกอ่ะหนูก็ตรวจใช่ไหมทุกคนตอนนี้เสียงหนูแบบจะเริ่มไม่มีละ <coughs> หนูไปตรวจใช่ไหมทุกคนแล้วมันขึ้นแบบขีดนี้แบบจางๆใช่ไหมแล้วหนูรู้สึกแบบเฮ้ยเราคงตาฝาดไปเองอะไรเงี้ยแบบตาฝาดไปเองแหละมันไม่จริงหรอกเราแบบภูมิต้านทานแบบดีจะตายอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะตรวจไปแล้วแบบมันมิวก็ทำอาหารอยู่ห้องครัวเนี่ยหนูก็ตะโกนไปมิวพี่ขึ้น2ขีดจางๆอะอะไรแล้วมิวก็แบบเหมือนแบบไม่เชื่อหนูอะแบบจริงเหรอพี่อะไรเงี้ยพี่ลองตรวจอีกอันไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วหนูก็แบบตรวจ <coughs> อีกอันใช่ไหมคะแล้วมันก็ขึ้นแบบเข้มๆเลยกลัวแบบไม่ชัด ใช่กลัวไม่ชัดแล้วตอนนี้หนูก็ รู้สึกแบบ มีอาการไอแล้วใช่แล้วก็ แบบเริ่มแบบตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แต่มันความฮาที่แบบว่าเหมือนวันที่เราจะเดินทางไปโคราชใช่ไหมคะทุกคนวันศุกร์อะไรเนี้ยเหมือนฟ้าใสแบบทักมาในกลุ่มว่า เราเดินทางวันศุกร์กี่โมงคะพอดีว่าหนูมีงานโรงเรียนนะคะ แบบไปประมาณกี่โมงอะไรเงี้ยน้องก็จะแบบไปโรงเรียนก่อนอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยแบบว่า แบบรู้ตัวอีกทีก็คือเหมือนครูก็ทักไปว่าครูเหมือนหนูติดโควิดใช่ไหมอะไรเนี้ยคุณครูก็เลย ตอบในไลน์ใช่ไหมว่าแบบฟ้าใสไปโรงเรียนได้แล้วนะ <laughs> อะไรเงี้ยบอกว่าแบบน่าจะแบบ ยกเลิกโรดโชว์อะไรเงี้ยแล้วเขาประกาศค่ะ เพราะว่าแบบเราต้องแบบ safe กันเพราะว่าแบบเราก็ติดกัน2คนแล้วแล้วคนอื่นก็เฝ้าดูอาการกันอยู่ ใช่ หนูก็นึกว่าฝันนะทุกคนหนูก็ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะติด ใช่อาจจะเพราะแบบว่า เป็นช่วงที่หนูพักผ่อนน้อยที่แบบว่าอ่ะจัดบูธใช่ไหมตอนนั้นเสร็จก็ประมาณ 4-5 ทุ่ม 4 ทุ่มกลับบ้าน 4-5 ทุ่ม ใช่ก็กลับมาก็อาบน้ำอะไรพักผ่อนน้อยแล้วก็วันต่อมาก็มีงานแบบติดกันอะไรเงี้ย ใช่ เดี๋ยวรอดูหนูก็ไม่รู้ว่ายกเลิกจริงไหมแต่รอเขาประกาศดีกว่าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ นั่นแหละแล้ววันนี้หนูก็รู้สึกว่าแบบอาการมันก็ไม่หนักมากใช่ไหมก็เลยไป มอปกติอะไรเงี้ยแต่ก็ใส่แมสตลอดค่ะ ขอโทษนะทุกคนแต่คิดว่าแบบโอกาสหน้าอะไรเงี้ยอาจจะได้เจอกันอีกอะไรเงี้ย กิงกิงกิง แล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนละค่ะคิดว่าอาจจะแบบ หนูว่าแป๊บเดียวน่าจะหายแล้วเพราะเพื่อนก็ให้กำลังใจกันเยอะว่าแบบ สัปดาห์เดียวก็หายแล้วอะไรเงี้ย ก็คิดว่า อาจจะ ขอไปตัวไปพักผ่อนก่อนอะไรอย่างงี้แล้ว ก็เลยมาไลฟ์ ก็ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยวสั่งยามากินพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ก็พักผ่อนก่อนนะ <coughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกัน